แปดศูนย์
ตัวนี้ซึ่งไป
สี่ศูนย์
ที่ส่วนหัวชาเลยทุกงวดตัว
โอ้ ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่วัดปู่เขียนดินนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมเพราะว่าจะได้รับข่าวสารแนวทางตัวเลขของทางช่องนะครับก็คือว่า ลงคลิปปุ๊บก็พ่อแม่พี่น้องก็จะเห็นทันทีนะครับเนาะครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้ามาสอบถามแนวทางของหลวงปู่นะฮะว่าหลวงปู่ จะมีแนวทางตัวไหนมาฝากแต่งวดก่อนเสียดายมากนะครับเนาะปู่บอกให้พ่อสมใจมาปล่อยแต่พ่อสมใจลืมนะฮะโอ้เสียดายก็ไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะครับเนาะเข้าก็ว่าเข้าไม่เข้าก็ว่าไม่เข้านะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามแนวทางของหลวงปู่กันครับผม ตอนนี้พ่อสมใจก็รออยู่พอดีเลย ครับ
ค่ะอืม
จะเป็นออกต้องออกนะปู่เนาะ
อืม
ปู่ฝันว่าจังไดกว่าค่ะ
คันว่า ไปโอนเขาเจ้าขอของแล้วโอน คือบอกเจ็ด สองตัวแล้วให้เขาเจ้า
อืม
สองตัว
เจ็ดแปดสาม แปดศูนย์
ตัวนี้ซึ่งไป
สี่ศูนย์
ที่ส่วนหัวชาเลยทุกงวดตัว
โอ้
ลูก งวดติดตามเลย
เจ็ดแปดสาม
ครับงวดงวดนี้ศูนย์มาอีกแล้วครับปู่
ที่เราวันนี้เหรอ
โอ้
วันนี้เหรอ เขาเจ้ามาบอกว่าเก้าศูนย์บ่มักนะมากกว่าแปดศูนย์นี่นะ
อืมงวดนี้มีมีแปดศูนย์อีก
โอ้
ศูนย์นี่บ่สินนึกเลย
อืม ศูนย์นี่พ่อถิ่มนะคะ ปู่ว่า
ไปบ่ทันได้ ไปศูนย์เราเมียอยู่เราตายไปบ่เป็น
<laughs>
<laughs> ค่ะ มีอันสายบุญร่วมบุญมา สร้างกำแพงนี่แหละค่ะ ปู่ห้าร้อยบาทค่ะ เดี๋ยวทางช่องกะรวบรวมกันเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ปู่คันได้ช่องหนึ่งกะมาถวายเนาะ ช่องละจักบาทก็ค่ะ ปู่กำแพง
ผู้ซอยเว้าไว้นี่เท่าไดล่ะ สามพันติ
สามพัน
ช่องละสามพัน
มันก็บ่เต็มเปี้ยดอกสามพันมันก็เหลืออยู่ดอกแต่ว่าก็ถ้าเหลือแต่ละซองนี่ก็สิ
ค่ะ
เฮ็ดอย่างอื่นต่อไปนะ
ค่ะ ทางวัดเฮาบ่มีกำแพงบ่ค่ะ ปู่
บ่ เอาแต่น้ำไม้ไผ่แล้ว พาดไว้อยู่นี่
<laughs> เอา
มาหลายปีแล้ว
เอาน้ำไม้ไผ่
อ่าไม้ไผ่
ของเฮานี่เพิ่นเอิ้นวัดป่าเลยเนาะค่ะเนาะ
วัดป่าวัดป่า
เพิ่นเอิ้นวัดป่า ก็เลยขาดกำแพงค่ะ บางหันนี่โอ้ยนำก้นปู่เนาะเลขปู่มั่นใจแปดศูนย์ศูนย์แปด
ครับ
ผามัดเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์นี่เป็นงวดที่ปู่มั่นใจงวดก่อน
ครับ ตามหลัง
อืมเนี่ยเนี่ยว่าตามอีกเนี่ย
อืม ตามอีกมักร้อยหลังค่ะตัวแปดศูนย์เก้าศูนย์นี่ร้อยหลังดี
ตามแปดศูนย์อีกนะครับปู่
ตัวกันเนาะค่ะเนาะ แปดศูนย์เก้าศูนย์นี่
แต่ว่าก็ แปดเจ็ดเก้าเลขงามอยู่ดิ
งามค่ะ
แปดเจ็ดเก้า
แต่
โอ้
มันสิเดี๋ยวไล่ลอตเตอรี่ก็สิมันมันมันสินะ
ครับ
จ้ะ
มันบ่เลขดัง งามๆเนี่ยก็มันมันมันเต็ม
อืม
ครับผม
มันคือเลขเจ็ดนี่มันเป็น
เลขเจ็ดหันหัวเข้าหากัน
สองตัว
สิบ่เจ็ดสอง
แต่
เจ็ดเข้าหากัน
เขาว่า
อืม
ผู้คนก็ว่า
หันหัวเขาจริงๆเนาะ
เจ็ดหนึ่งผู้คนก็ว่าเจ็ดสอง
อืม
ถ้าถ้าเทว่า
เด็กเจ็ดหันหัวเข้าหากัน เด็กเจ็ดหัน
มักเจ็ดสามหนึ่งแบบเจ็ดแปดสามหนึ่ง
เจ็ดแปดสาม
อืม ค่ะมาเจ็ดแปดสาม
ครับมันบักแปดศูนย์เขาเจ้าว่าเก้าศูนย์เนี่ย มันดูโพด
อืม
มันดูฝน
มันดูโพดก็เลยว่าว่ามาบักเก้าศูนย์เลยมาบักแปดศูนย์
แปดศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์แล้วครับปู่
ชี้ศูนย์เอาไว้ที่
โอ
อืมตัวเด็กมั้นติดศูนย์
เอาไว้
เด็กมากปู
สี่ศูนย์เอาไว้สิ
อืม
วันนี้ต้องงวนงวนว่างันเขียนให้เล่าเล่า หนังสือเล่มนั้น
อยู่หุ่นอยู่หุ่น
ก็เรื่องพ่อไก่เด้ก็เขียนได้
อืม
เจ็ด
สอง
ครับสองเจ็ด
สองแปดสี่
สองแปดสี่เออเออ
สองแปดแล้วก็ สี่ศูนย์แล้วก็ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ครับ
นี่มาแรกๆเลยล่ะลืม
อืม
ค่ะ
แรกๆกัน
มาเปิดหนังสือว่าเอาคอยบอกเจ้าบอกเขาเจ้าเจ้าก็บอกบอกกัน
เอา งวดก่อนใช่ไหมครับปู่
เออโอ้ก่อน
ที่วัดนั่น
พ่อพ่อสมใจไม่ได้บอก โอ
บ่เอา
อ่า
้
ภาพไว้เอาไล่มือ
ลืม
ย
ข่อยนี่ข่อยเขียนไว้เป็นประการว่าล่ะ
พับไปนี่นี่พับไปสมุดนั่น
แต่ว่าให้เขาเจ้ามาบอกชุดนี้เด้อนั่นเราก็เป็นน้ำบักสามเจ็ดสามหกคนโตกัน
ค่ะ อืม
โอ้ยพับไปเนาะผมบ่ได้เปิดเบิ่งเลยเออลืม
ลืมเหรอพ่อ
มาเปิดว่าเห็นลายมือบอกเงา
เนาะ
พ่อสม
บอกเจ้าบอก
เออ
พ่อลืมพี่น้องพ่อลืม
ลืมลืมลืมนึกว่าโอ้ย
โอ้ยเสียดายเนาะโอ้ยจะได้สร้างกำแพงนะพ่อเนาะ
เสียดาย
เออ
คือจังว่าไปแล้วลืมเนี่ย
ครับ
เพิ่นเขียนให้แล้วลืมดิเขียนไปแล้วไปพับไปซับบัดนี้
แวไปน้ำปืนเซ้ยอยู่ไปนี่
อ
ค่ะ
พับไป
ืม
โอ้ยเป็นอาตั้งคือหยังนี่
<laughs>
อันนี้มักจังซี่เลยเด้อ
ครับปู่
เจ็ดแปดสาม
ครับ
แปดศูนย์ถ้าสี่ศูนย์เอาไว้จังซั่นล่ะ
สี่ศูนย์เอาไว้อย่างสั้นแหละ
อืม สี่ศูนย์นี่คือ
เพียมา
เออสี่ศูนย์ยัง
เลขมันติดศูนย์เนาะ
เออยังค้างอยู่คือเก่าสี่
ที่ปู่ที่
อืม
ศูนย์
ที่ปู่เน้นก็มีเจ็ดแปดสาม
อืม
แปดศูนย์แล้วก็
จ้ะ
สี่ศูนย์
อืม ก็สิมี
อันเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งก็เป็นสำรองไปซะ
อื
เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเป็นสำรองไป
มเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งสำรองเนาะค่ะเนาะ
ถ้าสิเน้นให้เน้นเจ็ดสามแปดสามเป็น
เจ็ดสามแปดสาม
เจ็ดสามแปดสาม
สี่เจ็ดสาม
อืม สี่เจ็ดสามนั่นสิ
ค่ะตัวเน้นก็ตัวรองก็มีหลายตัวอยู่ค่ะ
ครับ คือมารอบนี้คือไม่ให้พลาดแล้วครับปู่
ค่ะ
เขียนทุกตัวแล้วครับปู่
อืม
มันมางั้นมันมาศูนย์
อืม
แปดศูนย์เจ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันสิหนีจากกันบ่ ตัวเจ็ดกับแปด
อืม
ถ้าถ้าบอกแปดมาเป็นบอกเจ็ดตื้มอีกแล้วเจ็ดเจ็ดสามโอ้
เออ
ครับ
เออเจ็ดหันหัวเข้ากันพี่น้องตีซอยกันเด้อเจ็ดหันหัวเข้ากัน
เออ แล้ว
บ่ได้โทรมาอยู่
มันสิเป็นตัวใด
ครับ
เป็นจั่งใดน้อชัดเจนบ่ค่ะทั้งคุณ
ฮัลโหล
เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้า
เออ
มื้อนี้ได้เลขไว้อยู่เนาะค่ะเนาะ
หาเที่ยวหาลองอยู่
ทดสอบกล้องด้วยนะครับ
ค่ะทดสอบกล้องพร้อมเนาะค่ะเนาะ
คนแล้วอัน ฟังตาหมอคนแล้ว บ่ว่าไป
ปู่เขียนดินค่ะ
เห็นน้ำมูลเสีย กำลังสิไป
เอาไปเว้ากับพ่อสมใจจะข้าว
กำลังสิไป
ครับ
โอ้ย คุณพ่อไปไสมา
เจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้ยไปทุ่งไร่ทุ่งนา
อันนี้ก็คือตัวเลขที่ปู่เขียนนะครับผม
ไปนำหาลูกหาหลานบ่เราไป ไถนาซอยเขา
ก็มีเจ็ดแปดสาม
ค่ะ ไปโอ้ยามนี่ดำนาเนาะพ่อเนาะ
นะฮะ แปดศูนย์นะครับผม
เออเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
อื
แล้วก็สี่ศูนย์นะครับนะ
ม
ว่าจะไป
ครับ
โอ้ยเสียดายเลขปู่อันพ่อ เขียนบ่หมด
โอ้ยของพับ
ได้เก็บไว้บ่
โอ้ยอยู่เล่มใดเนาะวะเดี๋ยว
เอามาเบิ่งในบาดนี้
อ่า ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่เขียนดินนะครับเนาะ ครับที่เน้นปู่เน้นมาให้ก็คือเจ็ดสามแปดนะครับ นะครับผมเป็นเลขที่ย่าพญานาคมาบอกนะครับแล้วก็เป็นเลขนิมิตฝันของหลวงปู่นะครับ ที่เน้นๆก็คือวงกลมไว้คือเน้นนะครับผมเจ็ดสามแปดนะครับ แล้วก็แปดศูนย์ สี่ศูนย์ที่ปู่เขียนดินให้ดูนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับส่วนตัวเลขที่ที่เหลือนี่ก็คือเป็นตัวเลขที่ปู่ชอบเป็นการส่วนตัวก็ลองพิจารณาดูนะครับเนาะตัวเลขอาจจะมีเยอะพอสมควรให้พ่อแม่พี่น้องลองพิจารณาดูนะฮะแต่ตัวเลขที่ปู่เน้นย้ำมาก็คือเจ็ดสามแปดนะครับผมมีแปดศูนย์ สี่ศูนย์แต่ภูมิมาให้เก้าศูนย์นะฮะแต่ปู่ไม่ชอบปู่ชอบแปดศูนย์นะครับ เลขเลขของปู่นี่จะแปลกตรงที่ว่านะครับงวดก่อน ให้ศูนย์เจ็ด นะครับงวดก่อนปู่ให้ศูนย์เจ็ด ก็ออกศูนย์หก นะฮะ อย่างนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้แหละครับถ้าให้ ศูนย์แปดก็ไปออกศูนย์เจ็ดอย่างเงี้ยครับจะจะ ออกย้อนหลังงวดนี้ปู่ก็เลย ศูนย์แปดก็คือว่าไม่ต้องหนีไปไหนแล้วกับศูนย์สี่ สี่ศูนย์นะครับลองพิจารณาดูนะครับพ่อแม่พี่น้องทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ